ไปเห็นเลขในลอตเตอรี่6ตัว แต่มันเข้าๆมันไม่ค่อยชัดเจนหรอก
ลอตเตอรี่6ตัวมันจะเป็นรางวัลที่หนึ่งได้ไหมพ่อ
มันก็ไม่แน่เนาะ มันอาจจะ
ดีค่ะ
สวัสดีพ่อแสวง
สวัสดี
สวัสดีคุณพ่อนะคะ
นะครับผม ครับวันนี้ก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณพ่อที่บ้านพร้อมกับมาขอแนวทางเนาะแล้วก็คุณพ่อในวันนี้มีผ้าไหมของแท้จะมาขายแล้วก็มาอันนี้ให้กับท่านผู้ชมด้วยมาเสนอให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นของคุณแม่ที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
เออใช่
ครับครับผมทุกขั้นตอนเลยนะครับวันนี้ก็มาตามแนวทางความฝันของคุณพ่อด้วยตั้งแต่ต่องวดมาคุณพ่อในฝันมาสองรอบแล้วใช่ไหมพ่อ
เออฝันสองรอบ
อ๋อครับครับผมรอบแรกขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับว่าคุณพ่อในรอบแรกฝันในลักษณะไหนพ่อ
รอบแรกนี่พ่อก็ฝันว่า มีลุงที่มาจากภาคใต้แต่เก็บเป็นพี่ชาย
ครับ
ใหญ่ของพ่อนี่แหละ
ครับ
แกมาแกก็ เอาตู้เย็นตู้แช่เป็นตู้ยาวๆประมาณ2 เมตรนี่แหละครับ
ครับ
สองตู้แกเอาขึ้นมาเนี่ยหน้าบ้านเต็มมาวางเต็มเลยมันจะ มองดูโอ้มันจะยาวๆเป็นแถวโอ้ ครับที่เนี่ยตรงหน้าบ้านเนี่ยสองตู้แล้วพ่อก็คิดว่าเอ๊ะจะไปเก็บไว้ตรงไหนเนาะ
อ๋อ ครับ
มันคือใหญ่แท้วะ
เอาตู้เย็นมาให้คุณพ่อ
เออมันจะเป็นตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นเป็นตู้แช่ไหม
อ๋อเป็นตู้แช่
เออมันแบบตู้แช่ยาวๆเนี่ย
อ๋อครับครับผม
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะตู้เนี่ยตู้แช่เนาะประมาณสูงเมตรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อครับ อืมเป็นพี่ชายที่ยังอยู่ใช่ไหมพ่อหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ
อยู่
อ๋อยังมีชีวิตอยู่นะพ่อเนาะ
ภาคใต้ เออ
อืม
แกอายุประมาณเท่าไหร่คะคุณพ่อ
ที่แกก็ประมาณ 68 69หรือว่าหกประมาณนี้แหละ
อ๋อครับครับแต่เดิม
ก็ แกเป็นพี่ ของพ่อนี่ มันห่างกัน2 ปีหรือ3 ปีเนี่ย3 ปี
อ๋อครับครับผมแต่เดิมทีคุณพ่อก็ไม่เคยฝันเห็นพี่ชายคนนี้สักทีนะพ่อเนาะ
ไม่เคยฝันเห็นแกหรอก
อ๋อครับ
แต่มันแปลกอีกอย่างหนึ่งมันอันนี้ก็ฝันกลางวันเพราะวันนี้นอน <laughs> นอนแต่กลางวันเนาะ
ฝันกลางวันใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
พ่อก็มาจากสวนยางแล้วพ่อก็มานอนส่วนมากจะนอนช่วงบ่ายๆบ่าย
ครับ
2หรือบ่าย 3เนี่ยจะได้นอนช่วงนี้แหละ
อ๋อครับครับ
ปกติจะนอนช่วงเวลากรีดยาง
ครับผม อืมถ้างั้นแล้วคุณพ่อจะตีเป็นเลขตัวไหนครับที่ผู้ชายเอาตู้มาให้
ปกติลุงนี่จะเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่นี่ก็ตี6หรือตี9ก็ได้ก็จะตีเป็นเลขเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น644หรือ611พ่อตีไว้สองตัว
644 611ใช่ไหมพ่อ
เออ
อืม 644
เพราะตู้นี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ตีเป็นสี่เพราะมันมีสองตัวก็ตี44
ครับ
ถ้า มันวางเรียงกันยาวนี่มันเป็นแถวนี่
ครับ
อีกหนึ่งพ่อก็จะตี11
อืมครับมันคู่กันงี้นะพ่อเนาะ
611มันคู่กันแกเอาขึ้นมาวางไว้หน้าบ้านมันเป็นคู่กัน
มันคู่กัน อืมครับผม
จะมองดูจะเป็นแถวยาวเอ๊ะตู้นี่ ยังคิดหาที่จะไปวางอยู่จะวางตรงไหนเนาะมันยาวเลย
หนึ่งด้วยไหม
อืม ครับ 644กับ611เนาะพ่อเนาะ
เออ
อืมหรือไม่ก็จะเป็น11กับ44เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนั้นแหละถ้าสองตัวเนาะ
อืม ครับครับผม
มันก็ตีได้แค่นี้แหละได้ฝันแบบนี้เนาะ
ครับพ่ออืมแล้วปกติเวลาที่คุณพ่อฝันแล้วเลขมันถูกคุณพ่อตีเองเลยใช่ไหมพ่อ
ตีเองงวดที่มันออก54นะพ่อก็ตีเอง
ครับ แต่ทุกครั้งถ้าเกิดว่าฝันเห็นตัวหนังสือตัวเลขแดงจึ่งขึงนี่มักจะไม่ต้องตีเลย
เอาไม่ต้องตีครับไม่ต้องตีถ้ามันไม่เข้าสามตัวมันก็เข้าสองตัวอยู่ดีถ้าฝันเห็นตัวเลย
อืมอันนั้นคือ อืม ครับครับผมอันนี้คือเป๊ะๆเลยใช่ไหมพ่อ
เออเป๊ะๆเลยแต่ก่อน
อืมครับ หรือไม่ก็ความฝันคุณพ่อน่ะ ฝันได้อย่างเดียวก็คือว่าท่านจะมาสื่อว่าเลขคุณพ่อน่ะถูกแล้วหรือไม่คุณพ่อก็จะมีโชคมีลาภนะพ่อเนาะ
อ่าใช่
พ่อฝันว่ามีคนเอาของมาให้ใช่ไหมพ่อ
ฝันว่ามีของเอาของมาให้เนี่ยเอาเป็นตู้แช่
ครับ
แล้วก็ฝันโตมาก็ฝันดีอยู่ฝันเห็นเนื้อก้อนใหญ่อยู่ได้เนื้อมาใส่ถาดอยู่
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนเดิม
อ๋อฝันได้เนื้อก้อนใหญ่ใช่ไหมพ่อ
เออได้มาก่อนเนื้อนี่สวยแท้วะ
อ๋อ
นั่งมองอยู่ เอาใส่ถาดวางอยู่
ค่ะ
แต่ว่าได้มาจากไหนไม่รู้นะแต่เห็นเนื้อมาได้มา
ครับ
ค่ะ
วางอยู่หน้า มองนั่งมองอยู่ในถาดเนื้อก้อนใหญ่
อ๋อมันเป็นของคุณพ่อใช่ไหมครับในความฝัน
เป็นของพ่อ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เนื้อไม่สวยใช่ไหมคะพ่อ
อ๋อ
เนื้อบ่สวยแต่ก็มันบ่ได้กิน
อืมค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่งวดนี้เธอได้มาขึ้นบ้านอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้กินคือกัน
ครับ
แต่คือมันได้มาอยู่จังไดก็
ค่ะ ได้มาอยู่เนาะ
อืมครับ
เออ
อืม
ครับพ่อ
คือเนี่ยนี่เฮาได้มาอยู่
ครับอันนี้เนื้อสวยด้วยนะ
เอาเนี่ยสวยนำก้อนแบบ
ค่ะ
เป็นอืมครับครับพ่อเป็นก้อนเลยใช่ไหมพ่อ
ประมาณยาวนี่แหละใส่ถาด เออเป็นก้อนยาวคาศอกไงเหนียว
อืมครับ
ก้อน
แต่ว่าก่อนที่คุณพ่อจะฝันเกี่ยวกับเนื้อตัวเนี้ยคุณพ่อฝันเห็นเลขลอตเตอรี่6ตัวใช่ไหมพ่อ
เออฝันไปเห็นเลขในลอตเตอรี่หกตัว แต่มันเข้าๆมันไม่ค่อยชัดเจนหรอก
ลอตเตอรี่6ตัวมันจะเป็นรางวัลที่1ได้ไหมพ่อ
มันก็ไม่แน่เนาะ มันอาจจะ ใช่หรือไม่ใช่
อาจจะเป็นรางวัลที่1นะพ่อเนาะ
ก็ เอออาจจะใช่
ครับ6ตัวเห็นเป็นตัวไหนบ้างครับพ่อ
ไอ้พ่อจำได้มันขึ้นต้นในแรกนี่ว่ามันจะจำคร่าวๆอยู่696แล้วก็มา เนี่ยตัวสุดท้ายสามตัวนี่ ไอ้ในฝันนี่มันก็เห็นอยู่รับแลบแลบอยู่แต่ว่า
มันไม่ค่อยชัดใช่ไหมพ่อ
พอมันไม่ค่อยชัดเพราะว่าตื่นมาเอาลืมแล้ว สามตัวหลังนี่
อืม
ค่ะ
ก็มานั่งคิดนอนคิดอยู่เอ๊ะมันเห็นลางๆเหมือน มีเกตแล้วก็มีหนึ่ง
อืมครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะพ่อเนาะแต่ว่าไอ้3ตัวหน้า6
เออ 696
696นี่ชัดเจน
ว่าเห็นอยู่เห็นตัวอยู่
ครับ แต่ว่าไอ้2อัน3ตัวหลังเนี่ยไม่ค่อยชัดนะพ่อเนาะ
ไม่ชัด
แต่ว่าคลับคล้ายคลับคลาจะมีเลข171นะพ่อเนาะ
เออ
อืม เอออาจจะเป็น17หรือเปล่าพ่อ
เออประมาณนั้นเลยถ้าไปตีเป็นสองตัวก็
อืมครับ
ประมาณ1 เกตหรือเกตหนึ่ง
ครับครับพ่อโอ้แต่ว่าทางสังเกตคุณพ่อฝันในลักษณะนี้มันมักจะแม่นใช่ไหมพ่อฝันเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยครับ
ถ้าแดงเลยนี่แม่น
แดงเลย
อันนี้มันแดงดำค่ำใครค่ำมามันพลิกแพบพลิกแพบมันไม่เลขตัวเลขมันไม่อยู่กับที่หรอก
อ๋อ ครับครับผม
ถ้าเห็นมันเหมือนกับไฟกระพริบเลยแหละปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บเคลื่อนไปเคลื่อนมามัน
อ๋อครับ
ถ้าเห็นตัวยืนแดงๆอย่างเงี้ยใช่เลย
อืมครับผม
แต่ตัวนั้นการันตีเลย
ครับครับผม แต่ว่าอันนี้มันก็จะว่าแดงไหมมันก็ไม่ค่อยแดงนะพ่อเนาะ
ไม่ค่อยแดง มันจะ
อืม
สลับไปสลับมามันตัวมัน
อืมแต่ว่าตัวเลขคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเห็นเป็น1771อะไรประมาณนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
ประมาณว่ามีเลขเกตอยู่ตัวหนึ่งเห็นอยู่
อืม
แล้วก็ลงท้ายประมาณ1
ครับผม
7 7 1
ครับครับพ่ออืมแล้วส่วนตัวคิดคุณพ่อคิดว่างวดนี้มันจะเบิ้ลหรือว่ามันจะหามไหมพ่อ
ถ้าหามนะเพราะว่านี่แหละสองตัวนี่แหละ11ก็11ก็44
อืมมันไม่เป็น11ก็เป็น44นะพ่อเนาะ
เป็นตัวนี้แหละ
อืมครับผม
เพราะว่าพ่อตีไว้แล้วเพราะว่าพ่อก็ นอนแล้วก็ตีไปด้วยตู้เย็นนี่เดี๋ยวจะเป็น มันสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
บางทีมันสองตัวมันก็จะเป็นสี่สี่ถ้ามองระยาวนี่พ่อนั่งมองอยู่ เอ๊ะมันก็ คู่หนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็จะเป็น11ที่พ่อตีไว้จะมีสองตัวเนี่ย
ครับ อืมครับไม่เป็น44ก็เป็น11นะพ่อเนาะ
ค่ะ
พ่อก็ตีคำนวณไว้แบบนี้แหละ
อืมครับผม
แต่ว่าเห็นเป็น ตัวสีแดงไหมคะพอลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มันไม่ค่อยแดงมันปฏิยับไปยับมายับไปยับมามันสลับสีนะ
อืมครับ
อืมค่ะ
บางทีก็สีดำบางทีก็สีขาวสีเหลี่ยมๆบางทีเนี่ยปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ
ครับ ครับพ่อ อืมเหมือนเพื่อนยังอยากจะบังอยู่นะพ่อเนาะ
บางอยู่บางอยู่ถ้าไม่บางก็จำได้สามตัวสุดท้ายเนาะ
อืม ก็คือมันครับ
อันนี้เขาบางๆอยู่แต่เขาไม่ค่อยเห็น
ครับมันคล้ายๆคล้ายๆว่าจะเห็นพอตื่นมาลืมเลยใช่ไหมพ่อ
ตื่นมาลืมเลย สามตัวหน้าลืม
อืมครับ ครับผม
มันก็สลับกันไปสลับกันมามันสลับสีนะสี ดำสีขาวสีออกทองเหลี่ยมๆแป๊บแป๊บแป๊บมันดูไม่ค่อยชัด
อืม อ๋อครับครับผมอืม
เขาไม่ยืนให้ดูแบบชัดๆเป็นตัว เนาะแต่ก็เขาจะให้ก็ไม่ยังไม่ให้นะ
ครับครับ ครับพ่ออืม
พ่อก็คิดว่าประมาณนั้นแหละ
ครับครับ
ถ้าเขาให้มันคงจะจำเป๊ะๆได้เลยนะตื่น
ค่ะ
ครับผม
มาปุ๊บจำได้ อันนี้มันสลับไปสลับมา
อืมครับเหมือนเพื่อนยังอยากจะบังอยู่นะพ่อเนาะ
มันก็บังให้ บังอยู่
อืมถ้างั้นเดี๋ยวรอใกล้ๆวันรอให้คุณพ่อแบบฝันคักๆฝันดีๆก่อนเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ให้ฝัน
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เอาเป็นแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเขาเข้าไป
อืมครับผมแล้วทีนี้เนาะก็คุณพ่อก็มีผ้าไหมผ้าไหมของคุณแม่ที่ว่าท่านทำเองกับมือทุกขั้นตอนเลยเนาะพ่อ
ค่ะ
นี่ของแม่แกทำ
แม้แต่เลี้ยงเขาเรียกตัวอะไรนะคะพ่อ
ตัวไหมนะ
ตัวไหมยังเลี้ยงเองเนาะค่ะเนาะ
ตัวมอน บ้านเขาก็เรียกตัวมอน
ตัว
ตัวมอนนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ภาษาไทยเขาเรียกตัวมอน
ก็คือทำเองทุกขั้นตอน
ทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่เลี้ยงแต่เพาะนะ
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าทำเองตั้งแต่เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเลยใช่ไหมพ่อ
เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมตั้งแต่เพาะ ออกมาเป็นตัวเล็กๆนะมันจะเขาเพาะใส่แผ่นกระดาษ
แล้วก็ทำสีเองด้วย
ทำสีเองย้อมเอง
อืม ครับครับผม อืม
ทุกขั้นตอนจะทำเองหมด
ครับก็คือว่าของแท้แน่นอนนะพ่อเนาะ
ของแท้แน่นอนอันตัว
ค่ะ
อืม
นี้100%
ครับผมก็คือคุณแม่นี่ขายผืนละ2,500นะพ่อเนาะ
เออประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ขายผืนละ2,500หรือว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรคุณพ่อไว้ให้ใครสนใจอยากได้ผ้าไหมของคุณแม่ที่เป็นคนถักเองกับมือเป็นของแท้แน่นอนนะครับให้ติดต่อเบอร์คุณพ่อได้เลยเดี๋ยวแอดมินลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูผ้าไหมนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เนาะ ผืนละ 2,500 หรือว่าท่านผู้ชมสนใจลดได้นะครับถามคุณเมื่อกี้แอดมินกับคุณพ่อถามคุณแม่แล้วบอกว่าลดได้
อืม
เนาะคุยกันได้นะครับผมเป็นผืนใหญ่เนาะอันนี้เป็นแบบ
พื้นใหญ่นะคะ ให้กางให้ดูไหมพี่
ลองไปกัน แต่ว่ามีหลายมีคุณแม่บอกว่ามีสีที่สวยกว่านี้นะครับผมก็คือว่ามีสีสวยกว่านี้แต่ว่ายังไม่ทันได้เอามาดู
ยังโตไม่เสร็จ
คุณแม่กำลังทออยู่ยังทอไม่เสร็จเนาะ
นี่นะคะความสูง ก็ไปตัดได้เนาะ
อืม
เนื้อผ้าดีเลยค่ะท่านผู้ชม
ตัดได้แล้วไปจุด
อืม
อันนี้
อ๋อ
ความยาวนะคะความยาว
เป็นของแท้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
พื้นใหญ่
เป็นของแท้ของแท้นะครับ เพราะว่าทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเลี้ยงหม่อนเองนะครับเป็นของแท้แน่นอน
พื้นใหญ่นะคะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเฮ็ดเพื่อคนที่ว่าหุ่นใหญ่ตัวใหญ่
เออนะครับผมผืนใหญ่
นะคะ
ผืนละ 2,500 นะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมชอบสีอื่นเนาะยังมีอีกหลายผืนเลยที่คุณแม่ยังทอไม่เสร็จนะครับอันนี้เอาเป็นแบบตัวอย่างมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เนาะสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวทักมาคุยกับคุณพ่อได้นะครับ เนาะ
ก็ต่อรองราคากันได้นะคะก็ลองโทรมาหาคุณแม่ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม ลองมาทอกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ
สวยนะคะท่านผู้ชมเนื้อผ้าดีนะคะจับดูแล้วนะคะ
แต่ว่า นะครับผมแต่ว่า ถ้าสนใจผ้าไหมค่อยโทรนะครับแต่ว่าถ้าไม่สนใจผ้าไหมนี่ไม่ต้องโทรนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือ
ดูในช่องเนาะแนวทางนะคะเพราะว่าคุณพ่อต้องไปทำงานตอนกลางคืนแล้วก็มานอนพักผ่อนตอนกลางวัน
ถ้า อืม ครับ
นะคะ
ถ้าใครอยากได้แนวทางแนะนำให้ดูในช่องอย่าโทรรบกวนคุณพ่อนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานตอนคืนกรีดยางเนาะตอนกลางวันคุณพ่อก็ต้องนอนพักผ่อนนะครับก็เห็นใจกันเนาะนะครับถ้าว่าไม่ได้ธุระไม่สำคัญจริงๆก็
ค่ะ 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 เอาหนาไปไกลมันเหม็น
ไม่สำคัญจริงๆก็ไม่ต้องโทรนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเป็นแบบใครอยากได้ผ้าไหมนะครับคอยคุยกับคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
เนาะ ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
เออประมาณนี้
ผืนละ 2,500 นะครับคุณพ่อก็ คุณแม่ก็ทอเองตอนนี้กำลังทออยู่นะพ่อเนาะ
อืมไปถ่ายทองตรง
ไปดูได้ใช่ไหมพ่อ
ได้
อ๋อไป
แต่มันก็แฉะนะ ไปนี่ได้อยู่น้ำเต็มไปไม่ได้คุณ <laughs> ฝนตก
นะพ่อเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยขั้นตอนทอกับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ
ได้
ก็ส่วนใหญ่แถวนี้นี่ข้าราชการเขาจะชอบกันนะพ่อเนาะเป็นผ้าไหม
อืมก็เอาไปตัดเป็นชุด
ครับ
เป็นชุดกระโปรงชุดเดรสอย่างนี้นะคะพ่อ
เออชุดกระโปรง เออ
อืมครับครับผม
เสื้อตัดกระโปรงที่จะไปตัด
บางคนก็ไปตัดเป็นเสื้อเนาะค่ะเนาะ
เออพวกผู้ชายอย่าไปตัดเป็นเสือนุ่ง
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายก็
ครับ
ผู้หญิงก็จะตัดเป็นตะปุกกระโปรงเนาะ
ค่ะ
โปรงแล้วก็ซอเสือเนาะ
อืมครับ ครับอืม
หรือว่าอยากได้สีไหนอย่างงี้นี่สดโทรสั่งคุณแม่ให้ทำ แบบเหมือนเขาอยากได้สีชมพูอย่างงี้ได้ไหมคะพ่อ
ได้แม่แต่ก่อนแม่ก็เฮ็ดหลายสีชมพูสีน้ำทะเลสีหยังแกก็เฮ็ดหลายแต่
ค่ะต้อง อืม
อ๋อ
ชุดนั้นขายเบิดเนาะ
ต้องโทรสั่งล่วงหน้าอย่างงี้ใช่เนาะค่ะเนาะ
อืมโทรสั่งได้
อืมค่ะ
อืมครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันเป็น
ถือว่าไหมนี่ไหมแท้บ่แพงดอก
ครับเป็นไหมแท้เนาะ
ค่ะ
เออ
ไหมแท้เลย
โอ้ยมันหลายขั้นตอนกว่าสิเฮ็ดได้
ค่ะ
แต่ละผืนนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่
อื
ค่ะ
มครับครับผม
เห็นแกเฮ็ดอยู่นี่นี่ก็หลายเดือนแล้วเด้เฮ็ด
อืมค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ บ่แม่น4-5 เดือนแล้วบ่กว่าจะได้มาทอ
ครับ ครับ
กว่าสิได้
ครึ่งปีพู้นกว่าจะได้แต่ละ
อ๋อ
อืมค่ะ
เลี้ยงครึ่งปีกว่าจะได้มาทอนะครับท่านผู้ชม
เออ กว่าจะได้มาทอเป็นผืนแต่ละชุด
อืมครับ เนาะเดี๋ยวไหนๆก็มาเดี๋ยวพา FC ไปดูหน่อยนะพ่อเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดินพาไปดูหน่อยอ๋ออันนี้เป็นพิธีการทอใช่ไหมแม่
ค่ะ
จ้า
อืมนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมทำเอง handmade เลยนะคะ
ทำเองทำเองทุกขั้นตอนกับมือเลยตั้งแต่เลี้ยงไหมเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
จ้า นั่นได้ลงไหม
อ๋อ
ลงหมอน
อ๋ออยู่ข้าง
อ๋อลงมอน
ตอนนี้ก็มีหมอนอยู่น่ะตอนนี้ก็มีอยู่
หลัง ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้ยายบ่ได้เลี้ยงให้เลี้ยงที
อ๋อ เลี้ยงหมอนต้องเลี้ยงครึ่งปีใช่ไหมแม่
บ่ได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ
เดือนหนึ่งก็สุก
ครับผมนี่นะครับ
สุกเป็นฟักหลอก
แล้วสมมติถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้สีอื่นสามารถสั่งคุณแม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะได้
อืมสั่งทำล่วงหน้าอย่างงี้เนาะค่ะแม่เนาะ
อ๋อนี่นะครับผม
จ้ะ
เออนี่นะครับตักกันแบบเห็น
แล้วยายมักไอ้ลายคอเกี่ยวยายสิมาใส่อยู่นี่
ๆอ๋อครับ
คอเกี่ยว
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นสีเขียวเนาะค่ะแม่เนาะ
ไป
จ้าสีเขียว
อืมครับไหมแท้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ไอ้
ทำเองทุกขั้น
เขียวเขียวหัวเป็ด
อ๋อครับ
ตัวนี้เขียวหัวเป็ด
ครับ ทำเองทุกขั้นตอน
ค่ะ
เนาะไป
ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
วันนี้ก็กลับมาหาคุณพ่อแล้วนะครับหลังจากที่พาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทอมานะครับก็สนใจก็โทรหาคุณพ่อได้เลยนะครับผมติดต่อสอบถามราคาได้เลยนะครับก็สรุปแนวทางคุณพ่อวันนี้ก็มีเลขความฝันกับเลขที่เห็นลอตเตอรี่นะพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ครับผมแล้วขออนุญาตถามคุณพ่อได้ไหมว่าคุณพ่อได้ชอบตัวไหนที่สุดพ่อ
พ่อชอบนะแต่ตามที่ชอบนี่พ่อชอบเลขไอ้ที่ตู้เย็นตู้แช่นี่แหละที่เอาลูกเข้ามา
โอ้
พ่อชอบพอประมาณตีเป็น3ตัวก็611
ตู้แช่มันมาเป็นคู่นะพ่อเนาะ
มาเป็นคู่นี่พอคิดในใจแล้วพ่อก็ว่าถ้า
อืม
ตัวนี้แหละตัวที่พ่อชอบไอ้44ก็ต้องเป็นตัวรองไป
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมก็เคยตีลงถ้าฟันนี้ลงตัวก็ไปตี44มันก็ออก 4 41หรือ40มันก็ไม่เคยออกแบบนี้
ครับ อืมครับครับพ่อ
ถ้ามันมีตัวเดียวเนาะ
อืมครับ
อัน <coughs> นี้มันเป็นคู่เนาะ
ครับ
ถ้าจะตีคู่ก็ตีเนี่ยแหละ44กับ 11
ครับ อืมก็ ตู้เย็นมีสองอันมันตีได้44กับ11นะพ่อเนาะ
ใช่มันจะตีได้มานี่แหละ
ครับ
จะเป็น40ก็ไม่ใช่
ครับผม เนาะก็เอาตามนี้ตามที่คุณพ่อตีเพราะว่าลัทธิแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ถ้าใครมีอะไรแปลกๆก็ตี <laughs> ก็ลองตีดูเนาะ
ลองดูนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ก็ลองตีหาดู
ครับครับผมลองตีได้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะพ่อเนาะ
เออ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
เออสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีทุกคน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ69617 644แล้วก็611ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครที่สนใจผ้าไหมก็ติดต่อเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะคะ เนาะแนวทางเดี๋ยวจะลงให้ทางช่องนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ